สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะนี่พาทุกคนนะคะมาเก็บบักหว้ากินค่ะ หว้าใหญ่ค่ะหว้าใหญ่ นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามนะคะ กดกริ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้กันนำเลยนะคะ นี่
กินบ่เป็น ต่อยบ่เป็น
เก็บบ่เป็น อี
บ้านนี้
กระตุ้ยตุ้ย
มันตะเลิดไปปุ่น
เอาถือไว้ ไปกระชับมิตรค่ะ พี่บอกว่าเฮาค่ะ หวานใหญ่หวานใหญ่ค่ะ
นะคะพี่น้อง
โอ้ได้บรรยากาศอีหลีค่ะ เสียงนกเสียงกาฮ้อง มีฮอดม้า นี่ อันนี้ดำปื้อๆเลยค่ะ กินค่ะกิน ฟิน แซ่บ นี่จ้ะนี่จ้ะบอกว่านะคะ ได้หน่อยดีค่ะเนี่ย ได้ยังหน่อยเลย หวาน กำลังหล่น หน่วยหล่นนี่หวานแล้วค่ะเนี่ย ตัวมันสูงค่ะนี่ ตัวมันสูงต่อยเอาพี่เบิ่งหน่วยบักยางงามเลยพออีแม่เอ้ย แล้วถุงมา
เห็นมันขี่ดำๆมันจะกินแต่บอกหวาย บอกว่าบางอย่างมาเก็บสิ
ตกใส่พื้นกับบางอันแตกไปเลยแหม มึงค่ะ โอ้
ไม่หลายเนาะ
หวานใหญ่บักหวานใหญ่ นะคะ จิ้มเกลือใส่ยังจะแซ่บเลย
กูก็บ่กูมาเก็บกินเลย
อยู่สูงอยู่ค่ะต้นมัน หน่วยอ่อน ให้มันสุกเลย ต้นหน่อยๆท่านน่ะมีดอกเนาะบอกหวานไง ก็จะบอกหวานขี้หมด สูงมาก นะคะเบิ่งงามันเฮา ปีนต้นมันไปก็คือเก่าค่ะเบิ่งนี่ต้นมันหมองเฮาถ้าเฮาจะปีนไป แต่มันอยู่นำงาพลอยๆงาไกลๆงาไกลต้นมันน่ะนะบ่กล้าไปเก็บค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ งาที่ต่ำที่สุดแล้วนะคะนี่ แหมกินจนลิ้นแหล่แล้วค่ะนี่ เชื่อ สี่หน่วยเต็มปุ่มมือค่ะ สี่หน่วยเต็มเลยค่ะเต็มมือเลยค่ะนี่ บักกวา บักกวาบักหวดค่ะ จิบจิบจิบ นี่เด้น้ำดำทั้งๆนี่ พี่ไหนนะ พี่ค่ะนี่ ใครอยากกินกดไลค์กดไลค์มาเลย พี่ค่ะ หน่วยตะปุ่มตะป่ำอู้หน่วยมันใหญ่ไหม สมัยเด็กหน่อยว่ามีหน่วยใหญ่ให้กินปานนี้เด้ค่ะนี่กำลังเคยพบเคยพอ เพราะละวะหัวเฮา มีคนกินน้ำเฮาดอก อยู่บ้านเนี่ยซื้อเอาเดี๋ยวนี้ถุงละ20 บาท อันนี้มาส่งน้องสาว เห็นบักหว้านะคะ ตื่นเต้นมากเลยนี่ เบอร์รี่ของอิสานเลยนะเนี่ย เบอร์รี่ เบอร์รี่ นี่ค่ะ 20 กว่าหน่วยเต็มสิเต็มคันแล้วค่ะนี่ เก็บเอาซ้ำนี่แหละค่ะ เก็บพอกินค่ะ มันหล่นหมดแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์และกดติดตามนะคะ เพื่อชมคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า